สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมา unbox Black Widow นะครับผม Snow White Suit นะครับ ชุดขาวนะครับผมจากค่าย Queen Studio นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับผมก็หลังจากที่ unbox มาแล้วนะครับผมหน้าตาของกล่องนะ Black Widow นะครับ มันไม่ได้บอกว่าเป็นตรงไหนเป็น Snow Suit นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ตัวโฟมนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมก็จะมีแผ่นปะหน้านะครับ Black Widow Snow Suit นะครับผมแล้วก็จะมีใบ Certificate นะครับ โอเคครับ ก็เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะประกอบด้วย สาม ชิ้นส่วน ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวที่เป็น Black Widow Black Suit นะครับก็จะมีประกอบด้วยนะครับ ฐานนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น มือทั้งสองข้างนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว Black Widow นะครับ อันนี้ฐาน Black Widow นะครับ อันนี้ฐาน Black Widow นะ Number นะครับ ห้าเก้าสี่ เนาะ จากทั้งหมด หกร้อย ตัวนะ โอ้ก็เลขเกือบสวยนะ ไม่ได้ หกร้อย ก็ ตัว Scarlet นะครับผม ก็จะเป็นแบบปล่อยผมนะครับ ดู detail การเจาะหู ดู detail เส้นผมนะครับ เข็มขัดนะครับ มีปืนนะ โอเค นี่รายละเอียดของตัวขานะครับ นี่ก็จะถือเหมือนอุปกรณ์ที่เป็นตัว เดี๋ยวเราลองมา จะเป็นมือหงายนะครับ